ส่วนอันนี้ก็เป็นหนังฉลามนะครับ ครีบพิฆาตนะครับ อันนี้มองจาก top view แล้วก็ฉลามกำลัง ไล่แดก อันนี้ครับ ครีบพิฆาต เป็นหนังฉลามนะครับ ปีนี้ก็ได้ดูหนังฉลามไปแล้วเรื่องหนึ่งครับ รู้สึกก็โอเคอยู่นะครับ รู้สึก สยองขวัญดีนะครับ เอ๊ะ ฉลามจะใช้คำว่าสยองขวัญเนี่ยมันต้องแบบน่ากลัวโหดๆเถื่อนๆแบบ นะฮะอันนี้ก็น้องหลามนะครับ ก็ค่อยๆย่อง จะเข้าไปแดกคนไหนก่อนดีนะฮะ น้องคนนี้น่าจะชะตาขาดก่อนนะครับ เนี่ยคนนี้ก็มีครีบเอ้ยไม่ใช่ มีผมเปีย ก็ เข้า ยี่สิบสองกันยานะครับไม่รู้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวต้องไปดูตัวอย่างหนังก่อน ก็จะมี โปสเตอร์หนึ่งนะครับ คราวนี้นี่ เมื่อกี้เป็นย่องมาข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นฉาก ด้านบนนะครับ โหนี่มัน โคตรฉลามแล้ว นะฮะ ก็พายเรือชิวๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันย่องมาจากข้างหลังนะครับ ต้องใช้คำว่าว่ายเลยโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเข้าโรงก่อนครับ